กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pottery แปดแปด นะ วันนี้ผมก็จะมาทำการเล่น Minecraft ในมือถือนะผมเอาชีวิตรอดนะ ก็ เออสำหรับ Minecraft เวอร์ชันนี้ผมน่าจะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับผม ก็อาจจะสงสัยนิดนึงนะว่าทำไมเออช่องผมเนี่ยความจริงแล้วมันมันแบบลงคลิปแต่ของพวก Terraria นะจู่ๆมาลงเป็น Minecraft เอาชีวิตรอดผมนะเพราะผมเล่นเอาชีวิตรอด Terraria ไม่ได้นะครับผม คือ cast ไม่ได้เออมัน lag นะครับผมโคตร lag เลยแหละ คือเล่นปกติมันก็ lag อยู่แล้วพอยิ่งถ่ายคลิปมันก็โคตร lag เลยผมผมเลยเล่นเป็น Minecraft แทนแล้วกันนะไปสร้างโลกเลยดีกว่านะ ผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอดนะแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นเอาชีวิตรอดปกติเนี่ยมันก็แบบคล้ายๆเขาก็ทำกันผมก็เลยจะทำการลง add-on One Piece ไปด้วยนะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เครดิตนะผมของคนที่ทำ add-on นี้ไว้ใต้ description นะผม แล้วก็ของของตัวที่ผมหยิบเอามาเล่นนะผมนะเป็นเวอร์ชันที่เจ็ดนะเป็น add-on เวอร์ชันที่เจ็ดของเขานะผม ก็เดี๋ยวก็ผมจะทิ้งลิงก์ของคนที่เอ่อทำ mod นี้เอ้ย add-on นี้ไว้ใต้คลิปนะผมแล้วก็ไปหาโหลดมาเล่นกันได้นะ โอเค โอเคครับผมนะก็ในตอนที่เราสร้างโลกมาหรอกนะเริ่มแรกมันก็จะให้ไอเทมมาสามอย่างนะ ตัวนี้ก็เป็นเปิดปิดแล้วสักอย่างนี้ผมก็ไม่ทราบได้นะเออลองดูมาหลายรอบแล้วก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ส่วนนี้ก็คือเออเป็นไอเทมที่เราเลือกเผ่าพันธุ์นะผมอันนี้จะเป็นเผ่าพันธุ์คนนะ ก็เวลาเลือกเนี่ยมันก็จะมีย่อยเป็นเออให้เราเลือกสายดาบ หรือว่าจะเป็นสายธนูนะส่วนเผ่าพันธุ์มนุษย์เงือกก็คือพอกดใช้เนี่ยมันก็จะทำให้เรามีท่าคาราเต้มนุษย์เงือกแล้วก็สามารถหายใจใต้น้ำได้นะ แต่ของคนเนี่ยพอมันเออมันให้เลือกเป็นสายดาบกับธนูนะผมส่วนถ้าเราเลือกเป็นดาบเนี่ย มันก็จะทำการให้ดาบเรามาหนึ่งเล่มนะแล้วในอนาคตเล่นไปเรื่อยๆมันก็สามารถอัปเกรดดาบนั้นให้เป็นสองดาบแล้วก็สามดาบได้นะ ส่วนสำหรับ เออถ้าเราเลือกเป็นสายธนูผมนะมันก็สามารถอัปเกรดธนูจนกลายเป็นธนูไฟได้นะ จากธนูปกตินะยิงช้าๆเลย แต่ประเด็นคือ ข้อเสียของธนูผมก็คือเวลาอัพอัปเกรดเป็นไฟนะผมนะเราไม่สามารถยิงอาคาอินุได้นะผมนะก็คือ add-on ตัวนี้มีอาคาอินุด้วยนะแต่พอเรายิงอาคาอินุเนี่ยมันจะทำ damage อาคาอินุไม่ได้นะเพราะอาคาอินุมันเป็นลาวาใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรายิงไฟไปมันก็ ไม่เป็นอะไรอ่ะน่าจะ make sense อยู่แล้วนะ แล้วก็ส่วน ผมจะเลือกเป็นอะไรเนี่ยผมเอาเป็นเออ ผมเลือกเอาเป็นสายดาบแล้วกันนะเพราะว่าสายดาบค่อนข้างเก่งผมนะ แล้วก็ผมคิดว่าสายเออ สายของ มนุษย์เงือกอ่ะมันยังดูแบบไม่ค่อยมีอะไรนะผมว่าในอนาคตเขาน่าจะมีการปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นนะแล้วผมค่อยเล่นในตอนนั้นก็แล้วกัน ก็พอเราเลือกสายดาบก็จะได้แบบนี้นะพอกดใช้ปุ๊บมันก็จะทำการเพิ่ม strength ให้เราเป็น strength สามนะ แล้วก็ไอเทมที่เรากดใช้เมื่อกี้ก็จะไปอยู่ในหัวนะให้เรากดออกมาได้นะค่าสถานะก็ยังอยู่นะผม ก็ทำการตัดไม้กันดีกว่านะ เดี๋ยวผมน่าจะต้องหาที่สร้างบ้านก่อนนะ ตอนนี้ก็ตัดไม้ไปก่อนผมนะ เป็นชีวิตปกติของ Minecraft นะ โอเคผมตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงแม่น้ำหลังจากที่ตัดไม้ได้ต้นหนึ่งนะ ก็เอ้ย อุ้ยโดนทหารเรือ คุณผู้ชมเห็นเหมือนร้านค้าตัวนั้นไหมครับ อุ้ย โอเคเราได้เราได้ดามแล้วนะ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บร้านค้านี้ก็คือร้านค้าที่สามารถแลกของกับ เอ็น พี ซี ได้นะครับ ก็ถ้าเรามีของตามที่เขาแบบต้องการก็แลกของได้นะ เป็นตังนะ แล้วก็เห็นหอยทากตัวนั้นไหมครับ ถ้าอันนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเออปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆนะ แล้วก็แบบไม่ทำอะไรเลยอ่ะ เออ มันจะมีทหารเรือเกิดตรงนั้นเรื่อยๆนะ เหมือนประมาณว่าทหารเรือเรียกกองทัพมาเรื่อยๆอะนะ ก็ถ้าถามว่าเราควรไปตอนนี้ไหม ทหารเรือก็เริ่มเยอะแล้วอะ ผมไม่คิดจะไปเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็พยายามที่จะแบบสร้างบ้านให้ได้สักนิดก่อนนะ เพราะผมตอนนี้ก็ได้มาได้ไม้มาพอประมาณนะ ก็เดี๋ยวผม ผมว่าผมจะไปหาทำเลสร้างบ้านก่อนนะผม บ้านที่ผมสร้างก็จะเป็นบ้านใต้ดินนะผม เพราะว่าเอาบ้านแบบเรียบง่ายดีกว่า เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นเราสามารถเชิญให้มาเป็นพวกพรรคพวกกับเราได้นะผม โดยการที่เราต้องมีดอกไม้อะไรไปให้เธอนะ ซึ่งตอนนี้ตั้งแต่เดินมาผมยังไม่เจอดอกไม้เลยนะ เราก็อาจจะชวนเธอเป็นเพื่อนไม่ได้นะ ก็ไว้มีโอกาสเจอดอกไม้ก็เดี๋ยวเอามาให้เธอนะโอ้ ดอกไม้ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะผมนะว่าดอกไม้อันนี้มันเออผู้หญิงจะเอาหรือเปล่านะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้จำอะไรมากว่ามันมันใช้ดอกอะไรบ้างนะที่ผู้หญิงจะเอานะ แต่ผมว่าก็น่าจะมีโอกาสได้อยู่นะ เมื่อกี้เห็นผู้หญิงอยู่นะครับ นั่นไง ก็เอ้ยเจอแกะอีกหนึ่งตัว โอ้ ผู้หญิงสองคนเลย โอเค เธอไม่เอานะผม ก็ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าผู้หญิงจะเอานะ ตอนเราแตะค้างมันจะมีคำขึ้นมานะผมนะว่า T A M E นะ แล้วก็พอแตะไปเรื่อยๆจนผู้หญิงขึ้นรูปสายฟ้านั่นคือ แสดงว่าผู้หญิงเออผู้หญิงเป็นพรรคพวกเราแล้วนะ แต่อันนี้คือ มันน่าจะดอกไม้นี้น่าจะยังแบบใช้ไม่ได้นะ ต้องเป็นดอกอื่น โอ้ ตรงนี้เหมาะทำบ้านมากเลยผมนะผมน่าจะทำบ้านนี้ก่อนนะอันนี้ก็ไก่เอาเนื้อมา ขอเนื้อหน่อยนะเจ้าไก่ ผู้หญิงไม่ไม่มาแล้วฮะถ้ามานะผมนะผมว่าคิมน่าจะเอาเออตรงนั้นหน่อยนะมา พอที่จะแบบเอามาให้เธอเป็นพรรคพวกได้อยู่นะ โอเค โชคดีแฮะไม่ยักกระติดท้องเสีย เอ้ยติดเอออาหารรส ก็เดี๋ยวผมต้องรีบเออสร้างบ้านแล้วนะดูท่าจะช้าเกินไปละพูดข้อมูลมากไปหน่อย ทำไมแถวนี้ไม่ปลอดภัยเลยมีทหารเรือเต็มไปหมดเลยนะ ก็ เออแอดออนนี้ผมลืมบอกไปมีระบบค่าหัวด้วยนะผม ก็ผมจะลองทำให้ดูนะ ก็ในตอนที่เราจัดการเออทหารเรือผมนะอันนี้จะ drop นะคือ อี เอ็กซ์ พี นะผม การที่เรากดใช้หนึ่งอันจะเป็นการเพิ่มค่าหัวเดียว เราต้องรีบไอ้นี่ก่อนนะตีไอ้หอยทากนี่ก่อนผมไม่อยากให้ทหารเรือมาเยอะนะ ก็ระบบก็ อี เอ็กซ์ พี นี้ผมนะพอเรากดใช้จะเพิ่มค่าหัวให้เราหนึ่งเอ้ยประมาณ สิบเค นะผมก็ประมาณ หนึ่งหมื่น เบลีนะ ก็พอเราใช้สิบครั้งเนี่ยเราก็จะแบบมีค่าหัวประมาณ หนึ่งแสน เอ้ย หนึ่งร้อยเค นะก็ หนึ่งแสน เบลี ก็จะทำให้มีใบประกาศจับค่าหัวผมนะตกมาจากท้องฟ้านะแล้วก็เออก็จะเป็นแบบค่าหัวให้เราได้นะผม เป็นใบประกาศจับนะ แต่ว่าค่าหัวเราจะไม่เพิ่มจนกว่าเราจะกดใช้ผมนะซึ่ง รอให้ได้สิบอันก่อนนะผมจะกดใช้รวดเดียวนะ หอยทากอีกแล้วผมต้องรีบเคลียร์หอยทากก่อนนะผมไม่อยากให้ทหารเลยโอ้โหสองตัวสวยพี่สวย ตายตาย ตายตายโอเคได้มาสิบอันแล้วนะ ผมก็จะกดใช้ทั้งหมดเลยนะสิบอันก็หนึ่งแสนนะ ก็ในหัวนะพอเรากดใช้นะมันก็จะมีแบบ ลอยลงมาจาก บนฟ้างี้นะเป็นใบประกาศค่าหัวนะ ก็คล้ายๆในการ์ตูนนะผมที่ว่ามีนกมาแจกจ่ายใบค่าหัวนะ ก็พอเรากดตีก่อนนะมันก็จะมีค่าหัวของเราดอกออกมานะผม ก็เนี่ยผมลองสังเกตดีๆนะ เออผมจะ drop ให้ก็แล้วกันท่านลอง drop ดู นะครับมันจะเขียนว่าหนึ่งแสนนะ เนี่ยผมหนึ่งแสนนะตอนนี้เราก็มีค่าหัวหนึ่งแสนแล้วนะผมก็ เออพอเราทำได้ประมาณหนึ่งหนึ่งล้านนะผมนะ ค่าหัวหนึ่งล้านเนี่ยมันก็จะมี item drop ให้อีกอย่างหนึ่งนะซึ่งเดี๋ยวผมค่อยว่ากันถึงเรื่องนั้นนะครับผมหลังจากที่ผมมีหนึ่งล้านนะ ก็ มันก็จะแบบเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะครับผม ถ้าเรามีค่าหัวหนึ่งล้าน แต่ว่าค่อยพูดถึงเรื่องนั้นหลังจากที่เราสร้างบ้านเสร็จนะผม น่าจะต้องกินอาหารก่อนดีกว่านะ ก็ ตอนนี้หินเราไม่พอที่จะอุดมันนะ ก็เดี๋ยวผมขอไปแลกอะไรก่อนแป๊บนึง ถ้าเกิดมันตกแต่งไม่ได้งั้นผมก็ค่อยตกแต่งวันหลังแล้วกันนะ ปล่อยให้มันสภาพเป็นแบบนี้ก่อนกันแล้วกัน ก็ผมลองไปแลกของ เอ็น พี ซี ก่อนนะผมนะ ว่ามันแลกได้หรือเปล่า ไปลองก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวไปปลูกเบอร์รี่ด้วยนะผม ก็ปลูกเบอร์รี่ตัวนี้แล้วกันนะ โอเค ปลูกได้ แล้วก็กินอีกสักสามอัน โอเค อันนี้ก็น่าจะได้แล้วนะ เออ แล้วก็เผาเหล็กก่อนแป๊บนึงนะผม แล้วค่อยไปเทรดของนะ ก็จากที่ผมสร้างบ้านมาก็ได้เหล็กมาสิบหกอันนะผมนะ มันแบบกระจายเต็มไปหมดเลยนะ ก็เออ คราฟเป็นแท่งไม้ โอเค เอ้ย คราฟเป็นบล็อกไม้แล้วก็นี่ โอเคนะ ก็ปิดประตู ก็ ไปแลกของกับ เอ็น พี ซี นะ ไม่มี เอ็น พี ซี เลยเฮ้ย เอ พอเราจะต้องการ เอ็น พี ซี นะไม่มีเลยนะผม เอ้ย นี่ไง เอ็น พี ซี โอเค ก็ ไม่ใช่ตัวนี้นะที่เราต้องการ เอ็น พี ซี ที่มันเอ่อไม่ได้แบกอะไรเลยนะผมนะที่เราต้องการนะ โอเค ไม่เจอเลยเลย ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมว่า ขึ้นไปบนนั้นก่อนนะ ไปเอา Impact Dial ก่อนนะผมนะ แล้วเราจะทำเออ เป็น ไม้นะ เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เออ ช่างมันเถอะนะ ก็ เราจะทำการต่อขึ้นไปข้างบนนะผมนะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะต้องใช้บล็อกเยอะนะ เดี๋ยวผมขอทำการขุดเอาบล็อกผมนะ แล้วก็จะต่อ ขึ้นไปก่อนนะครับผม โอเคผมตอนนี้ผมก็ฟาร์มบล็อกดีเสร็จนะ ก็ได้ประมาณสองกองนะ แล้วก็ผมจะต่อบล็อกขึ้นไปข้างบนนั้นนะครับผมไปเอาของนะ ก็ประมาณ ประมาณสัก ตรงนี้น่าจะได้อยู่นะผม ก็ต่อบล็อกขึ้นไปเลยนะ เสียวตกกับผมตอนนี้ แล้วเราก็ไม่ได้มีถังน้ำด้วยนะ ไม่ได้สร้างมานะผม โอเค ก็นั่งไปก่อนเอ้ย Impact Dial อยู่ตรงไหนนะ โอเคเนี่ยผม ก็บล็อกที่มันแบบดูแตกต่างจากพวกนี้คือ Impact Dial นะผมนะ ที่เขาได้ทำเอาไว้นะ ก็ใช้มือตีได้นะ โอเคผม พอเราตีไปผมนะ มันก็จะ drop เป็น Impact Dial นะครับผม ก็ เดินระมัดระวังกันด้วยนะผมนะ ระวังตกนะ อันนี้ก็คือบล็อกอะไรนี่ผม เออ ผมไม่เคยได้อ่า โอเค บล็อกอะไรก็ไม่รู้ แต่ที่รู้คือมันแตกไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะต่อไปตรงนั้นนะ เพราะว่าเราต้องใช้ Impact Dial สองอันนะครับผม ทำไมระบบเดินมั่วจริงๆนะผมมือเริ่มลื่นแล้วนะ ตกไปนี่ไม่ฮานะครับผมตายนะ อาจืบ อาจืบ เอาล่ะค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เฮ้ยเฮ้ย ค่อยๆเดินไปนะผมนะ ถ้าตกแล้วเนี่ยไม่หานะครับผม โอเค ก็โอเค Impact Dial อยู่ตรงนี้นะ ค่อยๆ เอ้ยบล็อกดินมา โอเค เอ้ย อึ๊บ โอเค เก็บมา เก็บ เก็บสิ เอ้ย โอ้ย อีกนิดเดียวตกแล้วอ้าเอ้ยอีกนิดเดียวตกแล้ว เป็นการเอาชีวิตรอดที่เสียวสุดๆไปเลยนะผมสำหรับผมนะ เฮ้ยแชง ตอนนี้เราไม่ควรที่จะสู้กับเอ่อตัวอะไรเลยนะผมเราไม่ควรที่จะสู้นะ เพราะฉะนั้นอยู่อย่างสงบก่อนจะดีกว่านะผม ซอมบี้อย่ามาขวาง เอ รู้สึกว่าถ้ามี monster มาใกล้จะ นอนไม่ได้ด้วยสินะ เพราะฉันโอ้โหแชงคูสอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ เราไม่ต้องไปสนใจจะดีกว่านะครับผม รีบๆนอนนะ มีไฟอย่างนี้อีกละ โอเค ตอนนี้เราก็นอนเสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาให้ดูประโยชน์ของ Impact Dial ที่ผมเอามานะผม หลังจากที่ผมหาของกินเสร็จแล้วนะ ไม่มีของกินเลยเหรอ ไม่มีของกินอย่างอื่นนะผม ก็ประโยชน์ของ Impact Dial สองอันนี้ผมนะ ก็คือ วิธีที่จะดูผมเออก่อนอื่นนะผมจะอธิบายอย่างหนึ่งนะผม แอดออนตัวนี้นะผมนะ มันสามารถคราฟของได้ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเออเมนูด้านมุมบนขวานะ เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูด้านผมนะว่าอะไรคราฟยังไงบ้างนะ บางทีมันก็บอกไม่หมดนะผมนะ แต่เราก็ต้องเออลองดูเอานะผมนะ มันก็สามารถดูได้นะผม ซึ่ง Impact Dial นะผมนะ สามารถที่จะทำอันนี้ได้นะ อยู่อันแรกๆเลยนะ อันนี้นะครับผม มันเหมือนเป็นเอ่ออาวุธของนามิผมในเรื่องวันพีซนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็ใน Minecraft ผมนะมันสามารถใช้ควบคุมฝนฟ้าอากาศได้นะ ก็คราฟไม้มาก่อนเลยนะ แล้วก็ ไม่มีในโหมดนี้นะ เราน่าจะต้องคราฟเอาเองผมนะ ในนี้นะ ก็ให้เราผมนะ เอา Impact Dial นะผมนะ เออมาใส่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็เอาไม้ เอาโอเคมา ก็สามารถที่จะคราฟได้ผมนะ เป็นอาวุธของนามินะ ก็พอเราได้มาแบบนี้ผมให้เราทำการกดค้างนะ แล้วก็จะได้ส่วนของมันอีกสามส่วนโอเคผมนะ ก็ เมื่อกี้ผมก็ไปเคลียร์ของมาก่อนผมนะ ก็ เราลองมาดูเออสรรพคุณของไอ้พวกนี้กันนะ ก็อย่างแรกเป็นอันนี้เลยนะครับผมก็ พอเรากดใช้ผมนะ มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะ เพราะว่ามันต้องใช้นี้ก่อนผมนะ อันนี้ถ้าเราจะไม่ผิด ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก็จะทำให้เรียกฝนได้นะผม อ่า สวย ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย โอเค นี่ไง อันนี้เรียกฝนได้ผมนะ แล้วก็จะมีอันนึงที่หยุดฝนได้ อันนี้หรือเปล่า อันนี้เรียกฟ้าผ่าผมนะ โอเคนะ แล้วก็ โอเค ก็อันนี้ผมนะ ก็ผมขอสรุปนะ อันนี้ก็คือสามารถใช้เรียกฝนได้นะ ปุ๊บ อ่า ฝนก็จะตกนะ ส่วนอันนี้ก็สามารถที่จะหยุดฝนได้ และอันนี้ผมนะ คือเรียกฟ้าผ่านะ ก็เดี๋ยวผมลองไปหาอะไรผ่าให้ดูนะ เอาเป็นทหารเรือตรงนั้นนะครับผม นี่ นี่เป็นไงเรา ไม่จะเรียกฟ้าผ่าได้ผมนะ นับว่าเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างดีผมในช่วงต้นนะ โอ้ย โอ้ย ไม่มีอาหารอยู่ด้วย เดี๋ยวก็ตายแล้วเนี่ย โอ้ย ก็นะผมนะสำหรับอาวุธนี้ผมนะก็นับว่าเป็นค่อนข้างดีนะ แล้วก็เดี๋ยวแบบเราค่อยไปหาอุปกรณ์ดีๆผมนะแล้วก็ อะไรดีๆอีกสักอย่างนะผมนะในคลิปต่อไปนะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมนะขอจากลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างสรรค์คลิปต่อไปด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ